Accord Hybrid ไมล์ สามหมื่นหกพัน กิโลเข้าใหม่นะครับ คันนี้เนี่ยปี สองพันสิบเก้า นะครับ เจ้าของมือเดียวนะครับ บุ๊คเซอร์วิสสมุดคู่มือกุญแจสำรองครบ ใครที่หาสีเทาประหยัดน้ำมันอยู่นะฮะสามารถออกรถฟรีดาวน์ได้นะครับ ตามผมชมคลิปนี้ได้เลยครับ รถมือสองศูนย์ฮอนด้าขายเองครับ ถ่ายให้ชมกันสดๆเลยนะ อันนี้คือสภาพที่รับเข้ามาเลยนะครับ เซ็นเซอร์ลูกค้าท่านเดิมติดเซ็นเซอร์หน้ามาแล้วนะครับ Accord Hybrid ไม่เทคนะอันนี้ ถ้าเทคก็จะมีซันรูฟดูง่ายๆนะครับ อันนี้ Accord Hybrid นี่นะฮะรอยสะเก็ดหินพวกนี้ที่ช่างเขาวงๆไว้นะฮะมีทุกคันเลยแบบเนี้ยช่างก็จะปรับสภาพสีให้ด้วยนะครับ ยางใหม่มิชลิน ปี สองพันยี่สิบสอง น่าจะเปลี่ยนมาแล้วทีหนึ่งนะครับนี่พวกรอยสะเก็ดหินพวกนี้นะครับ ซื้อรถที่ศูนย์ Honda Om เนี่ยลูกค้าสบายใจได้เลยนะฮะช่าง Honda เนี่ยเขาตรวจเช็คก่อนที่จะทำการรับซื้อรับเทิร์นมาอยู่แล้วทุกคันนะครับ ส่วนใหญ่จะเป็นรถที่ลูกค้าเทิร์นรถใหม่ป้ายแดงออกไปนี่แหละที่จอดๆกันนี่นะฮะคันไหนสวยๆก็เอามาขายเองนะสภาพดีๆ เซ็นเซอร์ถอยนี่ลูกค้าท่านเดิมติดตั้งมา สี่ จุดเลย ให้ดูรอบๆคันกันก่อนนะครับ ก่อนปรับสภาพนี่ยังสวยเลยนะ สีเทานี้ก็เป็นอีกสีหนึ่งที่ขายดีนะครับ ช่วงหลังๆลูกค้าออกสีนี้กันเยอะ พวกรอยนิดๆหน่อยๆพวกนี้นะครับ เก็บสีไม่ยากพวกนี้ ไม่มีอุบัติเหตุหนักมาแน่นอนนะ แล้วก็ไม่แท้ทุกคันอยู่แล้วนะครับอ่ะผมพาไปชมภายในต่อนะครับ ตัวหน้าตากุญแจนะครับ ก็จะมี driver หนึ่ง driver สองนะ คันนี้ก็กุญแจครบ สอง ดอกนะครับ ภายในจะเป็นสีเบจแบบนี้นะครับ นี่ภายในยังสะอาดอยู่เลยนะฮะ เดี๋ยวก่อนที่จะลงจอดบนโชว์รูมเนี่ย ขั้นตอนสุดท้ายคือล้างขัดเคลือบสีแล้วก็ฟอกภายในนะครับ แอร์สำหรับผู้โดยสารแถวที่สองมีเนี่ยถ้าหลังด้านหลังกว้างๆเลยนะครับ ชาร์จแบตได้ด้วยนะ แล้วก็มีม่านด้านข้างนี่ แล้วก็น้ำมันนะครับสำหรับไฮบริดคันนี้นะครับ ดูที่ฝาถังได้นะ รองรับได้ถึง อี ยี่สิบ อี แปดห้า ยังเติมไม่ได้นะครับ ก็เติมตั้งแต่แก๊สเก้าสิบเอ็ด ขึ้นไปถึง อี ยี่สิบ นะครับ แก๊สเก้าสิบเอ็ด แก๊สเก้าสิบห้า สามารถเติมได้นะครับ ชี้ให้ดูแล้วนะครับ ตัวเซ็นเซอร์ท่านเดิมลูกค้าท่านเดิมติดตั้งมา สี่ จุดนะครับ ตัวกล้องหลังมีให้อยู่แล้วเบาะด้านนี้ก็อยู่ในสภาพดีนะครับ ตัวเบาะเบาะคนขับก็ memory ได้ สอง ตำแหน่งอยู่แล้วนะครับ ทุกรุ่นถ้าเป็น Accord โฉมนี้ สภาพภายในรถวิ่งน้อยฮะ สภาพภายในค่อนข้างใช้รักษาไม่มีช้ำเลย ฟังก์ชันพวงมาลัยครบนะครับ มี Honda Sensing ด้วยนี่ครับดูตรงนี้ มีเซ็นเซอร์หน้านะครับ ก็ต้องมีตัวเปิดปิดนะครับ ไม่งั้นดังตลอดแน่นะครับ เวลาโมไซค์ผ่านไปผ่านมาด้านหน้านะครับคันนี้นะครับ เลขไมล์ สามหมื่นหกพันหกร้อยเจ็ดสิบหก ซื้อผ่านศูนย์ Honda เนี่ย ข้อดีอีกอย่างนึงก็คือลูกค้าสามารถเช็คตัวประวัติได้นะครับ ทุกคัน ใครเข้ามาก็สามารถเปิดประวัติให้ดูได้นะครับ นี่นะเป็นไฮบริดนะครับ ก็ประหยัดน้ำมันอยู่แล้วนะครับ กล้องก็จะมีแค่กล้องหลังกับ เลนวอชด้านข้างนะครับ Wireless Charger มีให้นะครับนี่ภายในสวยๆเลย ก่อนที่จะทำการล้างนะฮะ สภาพภายในดูดีเลย เลี้ยวออกได้นะครับ รอยจานพวกนี้ไม่ยากนะครับอย่าไปใช้เมจิกลงอย่างเดียว ใครที่ซื้อรถ ไปนะให้พระจานนะครับ นี่ก็มีกล้องนะครับ ตัวกล้องหน้ามีให้อยู่แล้วด้วยนะครับคันนี้ค่อนข้างครบเลยนะฮะเซ็นเซอร์กล้องอะไรพวกนี้ สำหรับลูกค้านะครับที่สนใจ Accord สองจุดศูนย์ Hybrid ปี สองพันสิบเก้า ไมล์ สามหมื่นหกพัน คันนี้ครับ ราคาอมลงไว้ให้ที่ด้านหน้าจอแล้วนะครับ สามารถติดต่อโอมได้เลยนะ ศูนย์ แปด ห้า สอง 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 หนึ่ง หนึ่ง สาม สาม นะครับ รถที่ศูนย์ขายเนี่ย บอกเลยว่าสวยทุกคันนะครับ สามารถจัดได้เต็มฟรีดาวน์ได้นะฮะ โชว์รูมนะฮะอยู่ที่พัฒนาการกับบางนานะโอมอยู่ สอง สาขานะครับ เป็นศูนย์ Honda ขายเอง เข้ามาชมรถยังไงก็ติดต่อโอมได้เลยนะฮะ หรือว่าหารถรุ่นไหนเนี่ยก็ยกหูโทรหาโอมได้เลยนะครับ ถ้ามีเข้ามายังไงเดี๋ยวโอม โทรแจ้งได้นะครับ ขอบคุณสำหรับการติดตามนะ เจอกันคลิปหน้า สวัสดีครับ